น้ำข้าวปุ้น ปานว่าน้ำอยู่ทงหน้าพี่น้องเลย <laughs> ตกกาได้ จะเอายังไงยังไง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ Come eating with me eating chicken feet. Wow. Good. สวัสดีจ้าพี่น้องสุขูสุขคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้า ยายดาวสิพาพี่น้องมากิน ข้าวปุ้น นะคะข้าวปุ้นซาวน้ำยาปลานะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าเยอะๆนะคะน้ำปลาร้าเยอะมากค่ะ <laughs> นะพี่น้อง มานวลกันเลยจ้าบัดนี้ พุ่นน่ะ น้ำข้าวปุ้นไหมพี่น้องหม้อบักใหญ่หนึ่งอรรถ มีตีนไก่อยู่แต่ว่ายายดาวบ่กินดอก จักหน่อย หวดลงไปหมดนะพี่น้องเนาะ หล่นบ่โอ้ยหล่นละ เบิ่งดูบาทนี่คักบ่พี่น้อง ยายดาวสิใส่ กระเทียมดองน้ำจ้ะ กระเทียมดองแซ่บแซ่บ กระเทียมดองแซ่บๆ มาพี่น้อง แซ่บอีหลี ใส่พริกป่นน้ำจ้ะ ยายดาวย่านมันบ่เผ็ด <laughs> มาจ้าบัดนี้ มากินขนมจีนถาดยักษ์นำกันกับยายดาวจ้ะ โอ้ยเส้นอิหยังมายาวกระดอกกระเดียแท้พี่น้องมึง ยาวยาวพี่น้องเลยพุ่นนะเบิ่งดูค่ะ โอ้ยคักแน่อีหลีจ้ะ ยายดาวลืมแนะนำผักจ้ะ สลัดจ้ะสลัดฝรั่ง สลัดเมืองหนาวแล้วก็ผักกาดหินผักกาดหินจ้ะ แล้วก็สิมีต้น ผักโขมนะคะเนาะสปีนอตนะคะเนาะผักโขมที่เพิ่นเอาไปปั่นเฮ็ดสมูทตี้นะคะ แล้วก็สิมี หน่อไม้ฝรั่งดิบนะคะเนาะยายดาวกินดิบเลยเด้อจ้ะเด้อ เพราะมันหวานมันกรอบดีๆจ้ะ แล้วก็มีแตงกวาสลัด แรดิชบักเขือจ้ะ เอ้าแมวข่อยนั่งเบิ่งข่อย เพิ่นอยากได้น้ำ เพิ่นอยากได้น้ำแม่จ้ะ เพิ่นอยากกินน้ำใส่แก้ว เพิ่นเลยบ่หนีไปไส ผักโขมไหมพี่น้อง ลูกผักโขมอ่อนแซ่บแซ่บ แมงวันแมงวันก็มีเด้อค่ะเที่ยวนี้ โอ้บักพริกแขนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ดีดใส่ตาพี่น้องก็บ่ไหวเด้อเนาะ <laughs> อีมาจ้ามากินน้ำกันกับยายดาวพี่น้อง บัดสิเด็ดผักบัดเดไปใส่ตาพี่น้องบ่ไหวเนาะ ล้างบักพริกออกก่อนพี่น้อง ตีนไก่มีแต่บักพริก บ่ได้ตั้งใจใส่ตีนไก่ดอกจ้ะโอ๊ย มันเหลือ แล้วนางก็เลยถิ่มลงไปซะให้มันแล้วมันทั่ว จะเอายังไงยังไง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ Come eating with me eating chicken feet. Wow. Good. โอ้ผักหลายพอพี่น้องอะ ผักเกือบครึ่งกิโล พี่น้องอะ ยายดาวขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะจ้าอย่าซีเรียสเถาะ ยายดาวอาจสิกินบ่สุภาพ แต่นี่ค่ะเป็นวิถีชีวิตบ้านๆเก่าๆกิน มันแซ่บ มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย สลัดอ่อนๆไหม เอ้ยสุดยอด นี่เราจะบ่เยิงผักบ่พี่น้องกินคักแท้ แซ่บ กระเทียมดองแห้งกินแห้งมันแห้งแซ่บนะ แซ่บแห้ง พาพี่น้องซดน้ำกันจ้ะ น้ำข้าวปุ้น ปานว่าน้ำอยู่ทงหน้าพี่น้องเลย ตกกาได้ น้ำข้าวปุ้นยายดาว โหงเปิ้งเปิ้งปานอยู่ห้องหน้า เอาข้าวมาวานเด้อตกกาตกกาตกกา ตกกาตกกา เสียมลาผ้าจากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ผลละพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง โควิดระบาดหนักจ้าพี่น้องจ้าเมืองไทยเฮา ยิ่งระบาดหนักกะพากันดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลเพิ่นห้ามบ่ให้ออกไปเที่ยวกลางคืนบ่ให้พบปะ จับกลุ่ม สังสรรค์ปาร์ตี้เฮาก็ฟังเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นหยังมากครอบครัวเฮาก็เดือดร้อนพ่อแม่เฮาก็เดือดร้อนลูกเมียลูกผัวเฮาก็เดือดร้อนจ้ะ เดือดร้อนฮอดกระเป๋าพี่น้องเอ้ยมีหยังก็กินไปจ้ะอยู่ในบ้าน มีหยังก็กินไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า